ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพ่อแต้มจะพามาติดตามเลขเด่น มีที่มานะพี่น้องเนาะ เน้นวิ่งเอาพี่น้อง ครับมื้อวันที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งกันยายนสองห้าหกแปด ครับเลขรัฐบาลไทยเฮาออกเนาะพี่น้อง ห้าศูนย์หก สามห้าหก ครับเลขล่างก็ออกสามหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เลขเด่นมีที่มานะครับเนาะงวดที่ผ่านมาพี่น้อง เสียดายจับคู่หลุดพี่น้อง ครับหนึ่งกันยายนสองห้าหกแปดเลขเด่นมีที่มา เน้นวิ่งพี่น้อง บนล่างวิ่งหกกับเก้า มาหกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าจับคู่หลุดได้พี่น้องมันหกหนึ่งหกสองหกสี่ ครับมันออกห้าหกเนาะพี่น้องเนาะ ครับพระเจ้าเน้นวิ่งในพี่น้องเด้อ ครับ ให้มักไปสอบก็วิ่งเอาก็ได้ ส่วนมากจับคู่ก็สิบ่ใครเข้าแต่ว่าเลขวิ่งเขาเจ้าก็ถือว่า แม่นอยู่นะพี่น้อง เอาวันนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับสิบหกกันยายนเนาะพี่น้อง ครับเน้นวิ่งในพี่น้องเด้อ บนล่างวิ่งพี่น้อง ครับสามกับสี่ ครับแต่ว่าจับคู่มีถูก เก้านำได้พี่น้องเด้อ เนี่ยสามหนึ่งออกไปแล้วพี่น้อง สามหนึ่งสามห้า สามแปดนะครับ หลักสี่ได้อพี่น้อง สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่แปดนะครับ ครับสี่หนึ่ง สี่ห้า สามแปดนะครับ สามสี่หนึ่งพี่น้อง เจ็ดสี่หนึ่งนะครับ เอาสองหางเนาะพี่น้องสามสี่หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่ง ลองไว้เนาะพี่น้องเนาะ ครับชัดเจน เอาเน้นวิ่งนะพี่น้องเด้อแต่ว่าจับคู่นี่บ่เข้า ครับแต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นนี่ก็ถือว่า มาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับสิบหกกันยายนสองห้าหกแปดเนาะพี่น้องเนาะเลขเด่นมีที่มาเน้นวิ่ง บนล่างวิ่งสามกับสี่พี่น้อง สามหนึ่งออกแล้วสามห้าสามแปดสี่หนึ่งสี่ห้าสี่แปด ครับเลขสามตัวกับสามสี่หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่ง นะครับ เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเขาขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โศกๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโศกๆมันๆเด้อพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม